กฐินพระราชทานในวันนี้ร่วมบุญทวีสืบสานพระศาสนา น้อมกัลยาณจิตร่วมมิตรด้วยจิตศรัทธา ทอดวัดป่าประดู่ แห่งเมืองระยอง ขออานุภาพพระไตรรัตน์ประภัสสร อำนวยพรทุกท่านเฉลิมฉลองเจริญวรรณะพละสมดังปองดลสนองภูลสวัสดิ์พิทักษ์เทิน ทุกท่านประนมมือเปล่งวาจาว่าสาธุพร้อมกันสามครั้งประกาศเกียรติคุณพร้อมสาธุสาธุสาธุ และโอกาสนี้พร้อมแล้วนะครับขออนุญาตเชิญทุกท่านในพิธีได้โปรดกรุณายกยืนขึ้นพร้อมกันโอกาสนี้จากนี้ไปประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธีในการที่จะได้เปิดกลวยดอกไม้ธูปเทียนแพ พระพิธี เตรียมพร้อม ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระได้รับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดต้อง ถวายความเคารพ
ถวายความเคารพ
ถวายความเคารพ ทุกท่านกรุณายืนสักครู่ครับ จากนี้ไปพระประธานในพิธีนะครับจะได้เชิญภาพกฐินพระราชทานนะครับโดยคุณจิณัฏฐ์ ฐิตาและคุณสรินทร์ภัสร์ โกมลกาญจนกุลครับ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้ากฐินตามที่นางจิณัฏฐ์ฐิตา และนางสรินพัฒน์โกมลกัญจนกุลขอพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์วัดป่าประดู่พระอารามหลวงเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานพิธีประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญทุกท่านได้พร้อมน้อมประนมมือ น้อมน้อมแด่พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะพร้อมกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ครับ ประกอบพิธีพร้อมน้อมไหว้พร้อมกันครับน้อมไหว้ จากนั้นท่านประธานพิธีจะได้หยิบพระห่มองค์พระประธานเพื่อมอบให้กับไวยาวัจกรหรือผู้แทน เป็นลำดับต่อไป ถัดจากนั้นจะเป็นการประกอบพิธีเพื่ออุ้มประคอง ผ้าพระกฐิน ประนมมือปิ่นหน้าไปทางองค์พระประธาน ตั้งนะโมสามจบและจากนั้นจะหันหน้าประธานพระสงฆ์กล่าวคำถวาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์สบริวารทั้งปวงนี้ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์เกิด กอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ นางจิณัฏฐ์ฐิตาโกมลกาญจนกุล นางสรินพัฒน์โกมลกาญจนกุลและครอบครัว พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนทั้งหลาย น้อมนำมาถวาย พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
น้อมว่าจากนั้นประธานพิธีจะได้วางพระบรมราชทานบนพานแป้นพระและยกประเคนแด่พระสงฆ์รูปที่สองถัดจากนั้นก็จะได้น้อมประเคนเทียนพระปาฏิโมกข์โดยลำดับ ทุกท่านเปล่งวาจาว่าสาธุครั้งหนึ่งสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุจากนี้ไปนะครับที่ผู้ชมสงฆ์นั้นก็จะได้ประกอบพิธีเพื่อประกอบพิธีในการกระทำอุปโลกนกรรมเป็นลำดับต่อไปตามธรรมเนียมปฏิบัติครับ
กฐินทานกับทั้งข้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดให้ นางจิรติตาโกมลกาญจนกุล นางสรินพัฒน์โกมลกาญจนกุล พร้อมด้วยครอบครัวและข้าราชการและประชาชนทั้งหลาย น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการถ้วนไตรมาสในพระอารามนี้ ก็แรผ้าพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วและตกลงในท่ามกลางสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ โดยมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระอากาธาจารย์ผู้รู้บรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมะแปดประการมีบุปกรณ์เป็นต้น พระภิกษุรูปนั้น สมควรรับผ้าพระกฐินทานนี้ได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ ท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวง เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการ ขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ
เป็นพิธีอปโลกกฐินหมายถึงการประกาศให้ที่ประชุมสงฆ์รับทราบเพื่อปรึกษาหารือหรือขอความเห็นชอบว่าจะให้พระสงฆ์รูปใดเป็นผู้รับผ้ากฐินดังกล่าว อันนี้ก็ถือเป็นแบบอย่างในครั้งพุทธกาลที่ มองเห็นความเป็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นอย่างแท้จริงครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมปันเตสังโฆ อิตังสังฆสาคตินาตุสังอุปันนังยะติสังฆสาปะตะกลังสังโฆอิมังคตินาตุสังอายสมโตจิตังปรัสสะเท ยานังสังโฆอิมังคตินาตุสังอายสมโตจิตังปรัสสะเท ติ กตินังอาตริตุงยัสสายัสมโตกมติ อิมัสสะกตินะตุตัสสะอายสมโตจิตังกรัสสะทานังกตินังอาตริตุงโส ตุนาสายัสสะนะกมติโส ปาสยา ทินังอิตังสังเทนะปฏินะตุสังอายสมโตจิตังปรัสสะกตินังอาจาริตุงธรรมติสังฆสานตัสมาตุนิ เอวเมตังธารยามิ
ในพิธีสำคัญนะครับถือว่าในส่วนนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นองค์ความรู้สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติพิธีทางด้าน ของพุทธศาสนพิธีในพิธีสำคัญ กฐินนั้นจัดเป็นทานพิธีหนึ่งในสี่พิธีของความเป็นไทย ซึ่งระบุไว้ในคู่มือของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม กฐินจัดอยู่ในประเภทของกาลทาน กาละคือเวลา เป็นทานเฉพาะกิจเฉพาะเวลานะ ตั้งแต่ห่วงช่วงเวลาแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันลอยกระทงสามสิบวัน ในหนึ่งปีมีแค่นี้ จึงเป็นโอกาสสำคัญว่าสามร้อยหกสิบห้าวันที่เรารอคอยนั้นบัดนี้ ญาติโยมทั้งหลายคณะบาสบติกา ได้เดินทางมาถึงณจุดนี้แล้ว ในสามร้อยหกสิบห้าวันนั้นมีเพียงสามสิบวันเท่านั้นที่เราจะมีโอกาสได้สะสมความเป็นบุญบารมีนะครับสีไทย ในระหว่างนี้พระสงฆ์ในพิธีที่ประชุมสงฆ์นั้นประกอบพิธีใช้คำเรียกในศัพท์สำคัญว่าพินทุกัปปะ คือการทำจุดกลมหรือวงกลมเล็กๆการทำจุดเหมือนหยดน้ำ อันนี้เป็นภาษาพระวินัย ที่ได้ทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุได้จีวรใหม่มา ต้องทำพินทุกัปปะ หรือเรียกสั้นๆกล่อนคำว่าพินทุเป็นต้น เพื่อนำไปใช้ก่อนใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้ในสามสีที่กำหนดคือสีเขียวครามสีโคลนสีดำคล้ำจุดที่มุมผ้านั้น วิธีจุดให้จุดเป็นวงกลม จุดใหญ่เท่าแววตานกยุง จุดเล็กเท่าหลังตัวเลือดเรียกว่า ทำพินทุกัปปะ หรือทำพินทุ เหตุผลในการปฏิบัติอย่างนี้เพื่อทำให้เสียสีหรือให้มีตำหนิ ว่าเป็นของเก่าจะได้ไม่เป็นที่ต้องการของขโมยและเพื่อให้เป็นเครื่องหมายจำได้ว่า เป็นของตนนี่คือ พิธีกรรมสำคัญ นะครับเรียกว่าพินทุกัปปะ โดยวิธีวันนี้นะครับในสักครู่หนึ่งเราจะเห็นพิธีการในช่วงซึ่งอาจจะมี น้อยแห่งที่จะปฏิบัติสืบเนื่องจากนี้ไป หลังจากทำพินทุกัปปะแล้วก็จะนำผ้าดังกล่าวนั้นนะครับครองผ้าซึ่งที่ประชุมมติสงฆ์นะครับได้มีมติให้พระเดชพระคุณที่พระคุณนะครับพระยาปัญญากรนั้นนะครับ เป็นมติที่ประชุมสงฆ์ในส่วนนี้ครับ พานก็ได้ เป็นพระอรหันต์ก็ได้ฉะนั้น การทอดกฐินแต่ละคราวจึงมีอานิสงส์มหาศาล รวมความว่าถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดคำว่ายากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกชาติอันนี้ นะครับ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเหตุและผลก็คือปีหนึ่ง เราทอดได้ครั้งเดียว และเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันลอยกระทงแล้วขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นต้น นะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆนอกนั้นก็จะเป็นการทอดผ้าป่าได้ตลอดทั้งปี ความเป็นไทยนั้นเราได้เห็นการเชื่อมโยงที่เกิดความผมใช้คำว่ามหัศจรรย์ของการปฏิบัติพิธีที่ต่อเนื่อง นะครับ วันอาสาฬหบูชาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด รุ่งอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันเข้าพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด พระสงฆ์อยู่ในไตรมาสครบถ้วน นะครับออกพรรษา นะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด รุ่งอีกวันหนึ่ง นะครับเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
ในนั้นมีน้ำเปล่าไหมขอ
เป็นวันพระเจ้าเปิดโลกใช่ไหมครับ
ขอ
ตักบาตรเทโวโรหณะ และวันนั้นนะครับวันพระเจ้าเปิดโลกวันตักบาตรเทโวโรหณะนั้นเป็นวันเริ่มแรกของกฐินกาล
ถ้วยเดียวถ้วยเดียว
คือวันแรกของการประกอบพิธีทอดกฐินเริ่มจากวันนั้นเลย แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปนะฮะเป็นต้นไป นะครับจนมาถึงสุดท้ายก็ไป พบสุดท้ายวันลอยกระทงอีกนะครับเป็นประเพณีสำคัญอีก อันนี้เป็นเชื่อมโยงที่มีจุดพอดิบพอดีเชื่อมโยงกันของงานสำคัญของความเป็นไทยได้พอดิบพอดีนะ องค์ครองพระนะครับนะฮะพระเดชพระคุณพระคุณพระวชิรปัญญากรนะครับ จากนี้ไปสักครู่หนึ่งนะครับจะได้เข้าสู่ช่วงพิธี นะครับ ประธานพิธีจะได้น้อมถวายบริวารกฐินนะครับ แด่ประธานสงฆ์เจ้าหน้าที่ขอบคุณครับในส่วนนี้ครับ สักครู่นะครับ ในการถวายเครื่องบริวารกฐินนะครับเรียกว่าประธานพิธีจะถวายเครื่องพระกฐินพระราชทานตามลำดับโดยมาตรฐานการปฏิบัติโดยแนวปฏิบัตินั้นนะครับจะเริ่มจากบาตรเครื่องนอนเครื่องใช้เกี่ยวกับอาหารเครื่องที่เกี่ยวกับแสงสว่างสุดท้ายจะเป็นเครื่องมือโยธาถ้ามีก็จะเรียงตามลำดับโดยประมาณดังนี้ครับพร้อมและเชิญครับ เชิญท่านประธานในพิธีครับ ซึ่งวันนี้โดยคุณจินัทธิตาและคุณกรินพัฒน์โกมลกาญจนกุลครับ เดี๋ยวเราร่วมกันทุกคนในพิธีวันนี้ร่วมกับท่านประธานที่ท่านได้เป็นผู้นำทางในการถวายพระกฐินพระราชทาน ทุกท่านทุกคนประนมมือพร้อมกันเปล่งวาจาว่าสาธุสามครั้งประกาศเกียรติคุณพร้อมกัน พร้อมสาธุ สาธุ สาธุ ลดมือลงครับขอบคุณครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยเครื่องไทยธรรม นะครับวันนี้เรามีในส่วนของพระไตร แล้วก็มีทั้งต้นกฐินพุ่มกฐินนั้นเราจะขออนุญาตนะครับจะได้น้อมถวายหลังจากเสร็จพิธี เรียบร้อยนะครับก็ หลังจากที่พระสงฆ์โมทนาได้ถวายดิเรกแล้วนะฮะประธานในพิธีประกอบพิธีโดยลำดับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นการ นะครับถวายพระไตร ต้นกฐิน พุ่มกฐินดังกล่าวอันนี้จะมีไตรกรองส่วนหนึ่ง ด้วยครับ เดี๋ยวพอจรัญจะได้ขานรายชื่อให้เสร็จสิ้นในภารกิจส่วนนี้ก่อนนะครับจะเข้าทีละชุดชุดละเจ็ดทั้งหมดสิบเจ็ดรูปก็น่าจะเป็นสองชุดสองสิบสี่สุดท้ายจะมีสามเป็นสิบเจ็ด ขอบคุณฝ่ายปฏิบัติพิธีนะครับจากทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองวันนี้นำโดยท่านผอ.พิเชษฐ์นะครับ นะทางกลุ่มเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลุ่มพิธี นะครับพร้อมทั้งสำนักงานพัฒนาจังหวัดระยอง นะฮะ อีกส่วนหนึ่ง นะครับ เราจะเตรียมไว้ชุดละเจ็ด เดี๋ยวพอจะรันเตรียมพร้อมได้เลยครับ เจ้าหน้าที่จะได้เทียบ นะ ปัจจัยเครื่องไทยธรรม เดี๋ยวจะเข้าชุดละเจ็ดท่านพอจรัญจะได้ขอโอกาสนะเรียนเชิญขานนะครับรายนามรายชื่อเป็นลำดับต่อไปสักครู่ครับ
ครับเราจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับ ได้ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมนะครับในชุดแรกนะครับท่านที่ได้รับการเชิญนะครับ สีส้มนะครับ หมายเลขหนึ่ง ถึงเจ็ดนะครับ ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับเรียนเชิญครับซึ่ง ท่านประธานทั้งสองท่านนะครับจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรนะครับ ครับเรียนเชิญครับ ผู้ที่ได้รับการเชิญนะครับหมายเลขหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ นะครับโดยเจ้าภาพนะครับคุณจิณัฏฐ์ฐิตาและคุณสรินพัฒน์โกมลกาญจนกุลนะครับสองท่านนะครับจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ครับเฉพาะไทยธรรมนะครับ พระไตรทีหลังนะครับ นะพระไตรจะหลังท้ายสุดเสร็จพิธีก่อนนะครับ ครับเรียนเชิญครับหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ขออนุญาตน้อมถวายครับ ครับขอบพระคุณในชุดแรกนะครับ ครับและในชุดที่สองนะครับท่านที่ได้ การเชิญนะครับสีส้มนะฮะหมายเลขแปดถึงสิบสี่ครับ ครับสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่นะครับจากกลุ่มพิธีการที่รับประทาน ที่ห้านะครับ ได้เทียบเครื่องไทยธรรมนะครับก็จะได้เรียนเชิญนะฮะท่านที่ได้ บัตรเชิญนะครับสีส้มหมายเลขแปดถึงสิบสี่นะครับได้ประกอบพิธีในการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมโดยลำดับต่อไปครับเรียนเชิญทั้งเจ็ดท่านครับแปดถึงสิบสี่ครับเรียนเชิญครับ ครับทุกท่านน้อมนำประนมมือด้วยความน้อมน้อมอีกวาระหนึ่งครับ พร้อมน้อมถวายด้วยความน้อมน้อมครับ กราบขอบคุณทั้งเจ็ดท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณครับเรียนเชิญท่านนั่งประจำที่ครับ และชุดที่สามนะครับชุดสุดท้ายนะครับ จะได้เรียนเชิญท่านที่ได้รับบัตรเชิญสีส้มนะครับ หมายเลขสิบห้า สิบหกและสิบเจ็ดนะครับสามท่านครับ สี่ท่านนะครับ ครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านที่รับการเชิญนะครับ บัตรสีส้มนะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครับ ครับเรียนเชิญอีกสองท่านครับ ครับเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านครับที่นั่งด้านบนครับ ครับทุกท่านน้อมนำพนมมืออีกวาระหนึ่งครับ เราเปล่งวาจาว่าสาธุพร้อมกันสามครั้งครับสาธุสาธุสาธุขอบพระคุณทั้งสี่ท่าน
ครับด้วยความสมบูรณ์แห่งกุศลเจตนาของเราท่านทั้งหลาย นะครับและในโอกาสนี้จะเป็นช่วงที่จะขออนุญาตในนามของทางคณะเจ้าภาพ นะครับ กับผม ในทินบุญรอด ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในการดำเนินการและมอบหมายให้เป็นผู้ที่จะได้อ่านคำประกาศปัจจัยบูชาในครั้งนี้ดังต่อไปนี้ วัตการด้วยความเคารพแด่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร ท่านเจ้าหน้าอำเภอเมืองระยองเจ้าวัดวัดป่าประดู่พระรามหลวง พระสงฆ์ในพิธี เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่นางจิณัฏฐ์ฐิตา โกมลกาญจนกุล นางสรินพัฒน์โกมลกาญจนกุลและครอบครัว ขอพระราชทานมาทอดถวาย อย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณพระอารามนี้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงขอปวารณา ถวายจตุปัจจัย ถวายพระราชกุศล มีรายการดังต่อไปนี้ ถวายบำรุงและบูรณะพระอาราม หนึ่งล้าน เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถวายองค์ครองผ้าพระกฐินพระราชทาน พระวชิรปัญญากร เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวง หนึ่งหมื่นบาท ถวายพระผู้สวดสองรูปรูปละ สองพัน บาท รวมเป็น สี่พัน บาท ถวายพระอันดับ สิบห้ารูป รูปละ ห้าร้อย บาท เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถวายสามเณรหนึ่งรูป ห้าร้อย บาท มอบทุน การศึกษาให้โรงเรียนวัดป่าประดู่ หนึ่งแสนบาท มอบสมทบทุนให้โรงพยาบาลระยอง หนึ่งหมื่นบาท ถวายสมทบทุนให้พระภิกษุอาพาธวัดป่าประดู่พระรามหลวง ห้าพัน บาท มอบทุนการศึกษาให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าประดู่ ห้าพัน บาท ค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายบำรุงและบูรณะพระอาราม สองแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้าน หกแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท จึงประกาศเพื่อพระสงฆ์ทั้งปวงอุบาสกบาสิกา และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดทราบและโมทนา ด้วย กันพร้อมกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ประนมมือเป็นยาพระสาธุสามครั้งประกาศเกียรติคุณพร้อมกันครับพร้อมสาธุ สาธุ สาธุ